สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วครับ มื้อนี้กินข้าวครับผม กินข้าวสวย กับอาหารอีสานชั้นยอดเลยนะครับ ราคาสูงทีเดียวนะครับ เอาสิเปิดให้เบิ่ง ข้าวสวยมื้อนี้ก็คือข้าวเที่ยงนี่แหละ สิกินกับหยังนะครับ เอาสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบาดนี้ พู้นน่ะ ครับ แกงเห็ดเผาะครับผม แจ่ว แล้วก็หน่อไม้ต้มครับ แล้วก็ไข่ปิ้งนกกระทาครับ ไข่นกกระทาปิ้ง โอ้ แน่นอนอีหลีครับ มากินนำกันบัดนี้ เอา บัดนี้ตั้งกล้องก่อนบัดนี้ กินให้เบิ่งบัดนี้ ครับ เก็บไว้เบิ่งเล่นครับผม อีแม่แกงมาให้ นี่เห็ดเผาะ เอาใส่หน่วยใหญ่ก่อน นี่ครับ เห็ดเผาะก็เป็นเห็ดที่ปีหนึ่งกินได้เทื่อหนึ่งครับ โอ้ แตกเปาะ แกงเห็ดเผาะครับ น้ำเอาเจาะเพิ่นว่า กับข้าวเหนียว กินหมดกล่องแท้มื้อนี้ นะครับ แน่นอน แมงวันก็มาเบิด นี่ครับ แกงเห็ดเผาะใส่หน่อไม้ จับแจ่วพร้อม นะครับ นี่สองหน่วยเลยเท่านี้ กินสวยๆ ครับ กินผู้เดียวเพราะเพิ่นกินหมดแล้ว จนข้าวเหลือส่ำนี้ยังวะ ข้าจะเฮ็ดหยังอยู่ ครับ แจ่วพริกครับ จ้ำแจ่วไปนำ แล้วก็มาคุยกับเห็ด คุยกับเห็ด โอ้ย รถก็ผ่านไปผ่านมา เอาเห็ดใส่เป็นคำข้าวเลย เข้ากันครับ อันนี้มันบ่เกี่ยวกันนะ แต่ว่าเอามากินนำกันเลย ไข่นกกระทาปิ้ง แซ่บๆ ครับ แซ่บ คนว่าเป็นหยัง คือนานถ่ายแท้ คือนานลงช่องแท้ มันบ่มีแนวสิกินครับ มันจะธรรมดา กินมันบ่อลังการ ก็บ่เฮ็ดเนาะ สามหน่วยเลยนะ ใส่หน่อไม้พร้อม คุณแม่แกงมาให้ ได้ยินเข้าไปในกล้องบ่ว่าเสียงหยัง จ้ำแจ่วพร้อม บัดนี้หน่อไม้พร้อม มีหน่อไม้ต้ม เดี๋ยวมื้อหน้า มื้อหน้าสิก้อยหน่อไม้ให้กิน ก้อยหน่อไม้แบบลาวอีสาน ขออนุญาตแกะแป๊บหนึ่ง เจ้ามื้อนี้กินกับแจ่วซื่อๆ แต่กี้ไปหาเองอยู่ครับ แต่เดี๋ยวนี้บ่ต้องไปหาให้มันยาก ซื้อเอา ซื้อเอาก็ได้กินแล้ว 20 บาท 30 บาทก็ได้ พอกินแล้วครับ ไปหาเองนี่ อู้ แต่ว่าม่วนอยู่ คิดพ้อสมัยเป็นเด็กน้อยนะครับ แกะปอกเรียบร้อย เป็นหน่อไม้สด เอามาต้ม เนี่ย เด็ก ห่าลางคนมักหม่องปลายๆ มัน กินกับแจ่วครับ สีกได้ไหม อู้ อ่อนๆ เลย วางไว้นำแจ่ว เบิ่งจิ้มแจ่ว จิ้มแจ่วแบบนี้เลย อ่อนดีครับ เข้ากันกับข้าวเหนียว จ้ำแจ่ว ส่วนเห็ดเผาะบาด ก็แกงเห็ดเผาะ มันมีอ้ายคนหนึ่ง คนหนึ่งสองคนก็ได้ เพิ่นว่า บ่ต้องลงกินดอกว่าซั่น ลงร้องเพลงให้ฟังแหน่ว่าซั่น คือกล้าร้องเพลงสด เลยบอกเพิ่นว่า เดี๋ยวมันบ่มีเครื่องดีๆ ครับ เพลงเพิ่นสิบ่ได้ยินเสียง จริงๆ ก็มีกีตาร์อยู่ กีตาร์ไฟฟ้า แต่มันก็ต้องมีเครื่องที่มันสิเข้ากล้องดีๆ เนาะ ครับ เดี๋ยวมื้อหลังมีโอกาสเดี๋ยวจะลองเบิ่งอยู่ คัฟเวอร์เพลงเล่นคือเขา คืออ้ายเพิ่นเฮ็ดหลายหลายคนเนาะ แต่เจตนาจริงๆ เฮ็ดอันนี้ก็แค่เฮ็ดบอกว่า เก็บไว้เบิ่งเล่น หรือคลายเครียดให้คนอื่น หมู่ที่รู้จัก เห็นผมกินแล้วก็สิ โอ้ย คิดอยากหัวนะ เพราะว่าหลายคนยามกินพาข้าวร่วมกัน เพิ่นว่ากินเป็นตาแซ่บเนาะ เลยเฮ็ดช่องตามเจตนารมณ์เพิ่นซื่อ เอ้า นี่สี่หน่วย สี่หน่วยเลยครับ แตกเปาะๆ สี่อันเนาะ ตามด้วยหน่อไม้ต้ม เดี๋ยวมื้อหน้าสิก้อย ก้อยกันเลยทีเดียว ก้อยก็คือเฮ็ดคือลาบเนาะ ใส่ข้าวคั่ว ใส่พริก ใส่หัวหอม ใส่ปลาร้านิดหน่อย บีบมะนาวใส่ นี่ หน่อไม้ต้ม มันกินไข่ปิ้ง ซื้อมาคู่กันครับ ไข่ปิ้งกับหน่อไม้ ส่วนแจ่วกับแกงเห็ดเผาะนี่อยู่บ้านอยู่แล้ว มาครับ มาโฟกัสที่เห็ดเผาะกันต่อ หลายคนก็ได้กินเด้ ซื้อมาบางคนก็ไปหา หาก็บ่หมานก็ซื้อเอาก็ได้ มันก็มักเป็นเห็ดที่อยู่ในดินเนาะ ใช้ความสามารถพิเศษอยู่ จั่งสิได้กินมันนะครับ พู้นน่ะ มีฮอดผักแมงลัก ผักอีตู่ อื้อหือ ได้ยินบ่ เสียงหยัง ปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ด อื้อหือ แน่นอนอีหลี เพราะว่าปีนี้บ่ทันก้อยอยู่ หน่อไม้ก็เลย จิ้มแจ่ว มากินบ่ทันหมู่เห็นบ่ ข้าวก็เหลือหน่อย แจ่วก็เบิดแล้ว ไคตั่วแกงเห็ดเผาะยัง ครับ แซ่บอีหลีว่ะ ได้กินบ่กี่ครั้งครับ เพราะว่าบ่ได้ไปซื้อคือเพิ่น เหมือนเอามาแกงเองก็รสชาติบ่คือแม่แกงให้ โชคดี ลาวโทรบอกให้ไปเอา นี่ครับ ฝีมือคุณแม่ของเราเอง โอ้ ก็มีรสชาติอาหารอีสานเลยล่ะ เผ็ดนิดๆ มีกลิ่นปลาร้าหน่อยๆ นะครับ แล้วก็นัวๆ มันมีหลายขนาดครับ ทั้งใหญ่ทั้งน้อย เอาจำเบิ่งใกล้ๆ ไป น้อยสุดก็เนี่ย ส่ำเนี่ย ส่ำเม็ดกระดุมน่ะ ซุมใหญ่ๆ แน่ก็ใหญ่ขึ้นมา ด้านในมันเป็นจั่งใดวะเจ้า เป็นสี พู้นน่ะ น้ำแตกเลย น่ะ ข้างใน เมื่อแกะออก ด้านในก็จะเป็นที่อ่อนๆ นุ่มกว่า มีเปลือกด้านนอก ต้องกินครับ ต้องกิน ปีหนึ่งต้องมีกิน แล้วก็เห็ดเผาะนี่ก็โด่งดังพร้อม เป็นตลกชื่อดังนะว่าเห็ดเผาะ อันนั้นคนละคนแม่นบ่ โฆษณาให้เพิ่นพร้อม คุณเห็ดเผาะ อันเดียว อย่ามองตาได้ไหมอ่ะ นี่ครับ เดี๋ยว บ่วงเดียวหลายๆเลยให้เบิ่งเอา ช่วงท้ายแล้วเนี่ย พู้นน่ะ มันมีหน่อไม้ป่นมาพร้อม อ๋อ เฮีย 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 ห่วย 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 แน่ ยังคือสั่นนะ สั่นหิวข้าวเลย นี่ครับ พู้นน่ะ หกเจ็ดหน่วยในคำเดียว เอา ใส่เข้าไป ข้างในมันแตกออก นุ่มอีหลี ข้างนอกกรุบกรุบ บางคนก็บ่มักแกงเด้ บางคนก็มักเอาไปป่น เฮ็ดเป็นน้ำพริกอะครับ ป่นบ้านเฮาอีสาน แต่ผมก็มักแกงจั่งซี้ มันจั่งหย่ำดีอะ แกงหน่อไม้จักหน่อย ปอกหน่อไม้ต้มเนาะ เอาเลย นะครับ ตามฤดูกาลครับ ช่วงหน้าฝนแบบเนี้ย หน้าฝนแบบนี้ก็จะมีหน่อไม้ให้กิน มีเห็ดเผาะครับ เห็ดเผาะก็มาจากพู้นล่ะ เทิงภูพู้นล่ะ ส่วนใหญ่มันสิเกิดอยู่ตามภูเขา เห็นพี่น้องไปเก็บอยู่ทางภูเก้า ภูเก้ามีบ่ฮึ แต่ว่าเห็นไปทางบ้านภูกระดึง โซนของภูกระดึงจังหวัดเลยครับ เพิ่นจะไปเก็บมา แต่ก็ต้องดูที่มาครับ บางคนก็ไปถืกเห็ดที่เก่าแล้ว เก่าแล้วก็ท้องเสียกัน แต่ว่าคุณแม่แกงมา ปีนี้กินสองเทื่อนี่ล่ะ สองเทื่อนี่ล่ะ ก็บ่เป็นหยังครับ ก็หวังว่าสิบ่เป็นหยัง ว่าสิมีสารพิษตกค้างหยังเนาะ นี่หน่อไม้ต้มอีกเฮา อีกจักหน่อยหนึ่ง สีกเพื่อความดูดีเท่านั้น ใกล้หมดแล้ว คราวเดียว ยังแต่หน่อไม้ เน้นเห็ดเผาะ เน้นเห็ดเผาะ นี่ จ้ำแจ่วตามไป อื้อหือ ฟินอีหลี อื้อหือ นั่นเห็นบ่ ข้าวเบิดอีหลี มาไปมาเด้อบัด โอ้ย กินแลงนั้นเขาให้เอาเด้อ พูดน่ะ หมดกล่อง <laughs> บ่อ้วนไปไสคนมาติ หน่อไม้ก็กินดี หน่อไม้ก็กินดี เดี๋ยวมีโอกาสสิก้อยเบิ่งนี่เดี๋ยว สิก้อยนะตรงนี้เลย แตกเปาะเปาะเปาะ เข้ามาแล้วก็สิได้เซารีวิวตั๊วบัด มันไปทางอิ่มหมดแล้วมัน รอตามเบิ่งคลิปหน้าครับ ว่าสิมากินหยัง หรือว่าสิฮ้องเพลงบ่ ประมาณนี้ ข้าวเบิด จั่งว่ากัน ขอบคุณสำหรับทุกคนที่เข้ามาเบิ่งครับ เสียเวลาเบิ่ง เป็นหมู่กินข้าวกันจักหน่อย สำหรับ Ha_Hay แชนแนล คู่พเนจรแบบคู่เฮนะครับผม เอาสิเบิดวะ เอาปิดท้ายคลิปเนาะ เอาทุกคำเลย หมดอีหลี ยังแต่หน่อไม้ นี่ยังแต่หน่อไม้ครับ เอาบ่วงสุดท้าย ครับ ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งครับผม มื้อนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ